นี่นะครับขณะนี้เราจะไป เกาะนาคานะครับ นะครับ
ก็มีพญานาคปกปักรักษาผืนน้ำแถบนี้ แล้วก็โดนสาปกลายเป็นหิน ต่อมาเรื่อยๆโดนน้ำทะเลกัดเซาะค่ะ เลยแบ่งแยกออกเป็น3เกาะด้วยกัน ทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้ค่ะจะเรียกว่าเกาะแรดนะคะ โบราณเขาเชื่อว่าคล้ายส่วนหัวของพญานาคค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเกาะของโรงแรมจะชื่อว่านาคาใหญ่ค่ะ เขาจะเชื่อว่าคล้ายส่วนตัวของพญานาคนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือตรง
23นะครับ เป็น Tropicana นะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นทาซาน Tropical Pool Villa เราก็จะเริ่มที่ วนขวาก่อนแล้วกันเนาะนี่ สระน้ำนะครับ pool ว้าว สวยงามจริงๆนี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีศาลา ไว้นั่งจิบเบียร์ชิลๆ โอ้โหสวยจริงๆเหมาะแล้วเหมาะแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้เราไปดูเร็วๆๆเป็นอ่างน้ำนะครับ อ๋ออ่างน้ำ แล้วก็เข้าไปบริเวณห้องน้ำนะครับ จะมาลอง วนฝั่งนี้มั่งนะครับ เมื่อกี้เป็นฝั่งสระน้ำส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝั่งขึ้นไปเข้าห้องน้ำนะครับ นี่ เป็นมุ้งเป็นสวนนะครับด้านหลัง ทำเก๋ สุดๆเห็นเป็นห้องนอนนะครับบรรยากาศ แล้วก็อันนี้เราก็กำลังจะเปิด steam เดี๋ยวจะมา steam ห้องนี้ steam เสร็จเราก็จะต้องมา แช่น้ำพร้อม welcome drink นะครับ welcome drink โอ้โหนี่นึกว่าวังพญานาคนะนี่วังพญานาคของแท้ นี่ โอ้โห450 ตารางเมตรนะครับห้องนี้ สวยงามจริงๆ มาแช่น้ำ ที่ภู เหมือนวังพญานาคเลยนะครับที่นี้ ห้องใหญ่มาก นี่อยู่บน สูงสุด ของบนเขาของที่นี่เลยนะครับ นาคาบีช อันแม็กซ์หน้าแบบใหม่นะครับ แมสในพูลวิลล่า แก้ผ้าด้วยนะครับ เราก็จะนอนแมส นี่นะครับ นอนแมสหน้านะครับแมสหน้าอ๋อ ดีจริงๆ เราก็จะมี Long Island Copper เป็นเหมือนแบบเชียร์เบียร์เอ้ยไม่ใช่
แต่คุณ
Copper มันก็จะดี Copper เป็นเชียร์
ดี โคตรไพรเวท
กูคนเดียวทั้งโรงแรมนะครับ โจรสลัด เกาะนาคานะครับ ใต้เป็นห้อง deluxe suite แดนแห่งพญานาคว้าวห้องนั่งเล่นนะครับ
มีห้องน้ำ
ห้องใหญ่มาก เป็นที่ห้องนอนอยู่ในนี่ว้าว
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปบีช
นี่นะครับห้องนอน Luxury Marriott ไปเล่นเซิร์ฟ
นี่ ไปเกาะ
ว้าว
อย่างกับวังพญานาคเนี่ยสวยสวย
สวยสวยสวย Luxury Marriott เนี่ยแหละคือวังพญานาค
อย่างกับวังพญานาคเนี่ย
มีเกล็ดงู เกาะนาคา วังแห่งพญานาค โอ้ I'm อนาคอนดา ผมจะต้องมาเอาเซอร์ในการพายเรือ ไปก่อน ชีวิตคือ adventure ครับ Life is adventure ที่ตรงนี้ ได้ถึงความ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด วัดกำลังสร้าง ที่เกาะนาคา เรือลำสีแดง ก็มาจอดพักเรือนะครับ หลังจากที่พายมาได้ประมาณ 8 กิโลได้ ก็เป็นการ พักเบรก เอาโลกจริงดู ได้รับเกิดเป็นลี มาฉี่นะครับ ทรายอย่างกับแป้งในเกาะนี้ทรายอย่างกับแป้งในเกาะนี้ยวบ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  โอ้โห น้ำท่วมนะครับ เหนื่อยใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ผ่านไป2 ชั่วโมงเริ่มตาล้อ โอ้ยเหนื่อย แก่แล้ว เริ่มลา ลมรับไออุ่นๆไอละมุนจากเธอ ฟ้า ฟ้า ที่ยังรอดวงตะวันขึ้นมาใหม่ นี่คือบรรยากาศโรงแรม ว้าว เป็นวิลล่าหมดเลยนะครับที่นี่ ส่วนวิลล่าของเราก็จะเป็น ทรอปิคอน่านะครับ โอ้โหหาดหาดทะเลสวยงามมาก สองข้างฝั่งนะครับผม ว้าว ซิ่งกันครับ โอ้ยเกียร์ผิด เกียร์สาม ล้อหลังนะครับล้อหลัง ล้อหน้านะครับ เกียร์สองนะครับ ล้อหลังเอาเกียร์สามขึ้นเลยนะครับ ซิ่งเลย ซิ่ง ดูนะครับสองข้างทาง โคตรลุยอ่ะ ลุงแก่ๆคนนึงแล้วก็คนอีกหนึ่ง ขณะที่กำลังจะ ป่าหิมพานต์นะครับ